สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่9มิถุนายน 2563 พอดี เข้ามาบ้านครับ มาจากทำงานมาเจอ เต่าไต่เข้ามาในห้องครับ พญาเต่าไต่เข้ามาในห้อง เลยเพิ่นสิมาให้โชคหรอวะ คุยกันว่าซั่นเนาะ เลยสิมาขอเลขขอเบอร์นำเพิ่น ครับมาเบิ่งนำกัน สิได้ตัวใด เพื่อเพิ่นมาให้โชคอีหลี ครับลองทาแป้งเบิ่งครับ
ก็เก้าก็ห้า แล้วข้างหน้า
โอ้อันนี้คือหาชัดแท้นี่
นี่ เด้
หาชัดแท้ครับตัวนี้
เบิ่งเอานั่น ได้สินะ เป็นได้ทั้งห้าทั้งสาม
เป็นหาครับ หาชัดๆเลยตัวนี้ นี่ครับหา
ก็เห็นเป็น83ตัวแรกว่าสามนะมาเบิ่งเป็น 83เบิ่งหลังใหม่เอ้า
เบิ่งทางหลังด้วยครับบัดนี้ อันนี้ก็93มาติ93หรือ53นี่แหละ
นี่ละเบิ่งเอา
เลขตัวเดียวกัน
อยู่หลังนี่ยังบ่เห็นหยัง
เห็นอีกว่าข้างหลังนี่ นี่เด้อซั่น
จักบ่เห็นได้เห็นเดียว ใส่ละ กันได้เดียว ก็ยังบ่เห็นอันนี้บ่ เกล็ดเพิ่นนี่บ่นี่ นี่ไหมนี่ลูกเกล็ดสันนูนๆนี่นะนี่ นี่ สิเป็นเลขหยัง
ลองทาแป้งเบิ่งครับ บ่เห็นชัด นี่เด้อซั่น บักใหญ่น่ะ
ได้
เปียกบ่
มันดู
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
เส้นนูน เอายังบ่
73 บ่
เบิ่งเอา
นี่เบิ่งทางนี่
แล้วจะสิเห็น
เนี่ย นี่7นี่3แม่นบ่
เบิ่งเอาไล่ลงมาพี่ดู นี่เด้อแม่
นี่ครับ
นี่
73
จักสิเลขหยังเบิ่งเอา
นี่7นี่3ครับ
เบิ่งเอา
73
มานี่มานี่
นี่หยังอีกว่าตัวข้างหลังนี่
อันนี้เด้นี่
เลข9 บ่เบิ่งทางนี้ดูเป็น7บ่ บ่เป็นครับเป็น4ล่ะ
สี่
ตัวนี้เป็น1วะเนี่ย
พี่เด้สี่นี่มันชัดนี่
นี่1ครับนี่1 1ตัวนี้
นี่สี่นี่มันชัด
ตัวนี้ 4ชัดๆเลยครับนี่1 4
เจ็ด
1 4
เจ็ด
7ครับตัวนี้ ตรงเนี่ย เห็นบ่ครับ1ตัวนี้ 4
สี่ ตัวนี้เจ็ดนี่
ตัวนี้7ครับ เท่านี้แหละเนาะครับ บัดนี้ก็สิเอาเพิ่นไป
จึงงาม
ปล่อยครับ